ไอ้หน้าสวนสัตว์ ไอ้หน้าสวนสัตว์ ไอ้เจ๋ง มึงหวังว่างไว้นะจำได้นะ มึงอย่าคิดว่า อารมณ์กูจะดีมันหน้าตากูนะว้าว แก่ตายก็แล้ว กูบอกมึงโรเลยนะ กูดีแค่เพียงหน้าตาบางทีอารมณ์ไปนะกูหลุมร้อนนะ ทำไรโลแตกกัน นะค่ะ พี่นุ้ยไม่รังเกียจน้องไม่รังเกียจจ้า สวมน้องไม่สวยนะไม่ปรี โอเคไหม ค่ะ อีตายโอ่งกันแล้ว นะนะนะค่ะ พี่นุ้ยนี่น่ารักทุกอย่างนิสัยดีฐานะดี นะพี่เป็นคนแข็ง หน้าตาล่อพี่เทงคะขับไปคะครับ ห้อง รักประชาธิปัตย์แต่เลือกพลังประชาชนไอ้ไร ไอ้รถไม่เล่ได้เลยไอ้ห่า มึงรู้ไหมกูเป็นใครอะ เฮียแม่ง ไอ้สัตว์ อย่าเล่นนั่นแล้วพวก คนเราก็จราจรมีไว้ใจกันคนไม่เคารพ คนยืนอยู่บนเดิน ใจเลยต้องมาชน ฮะ ก็ก็ก็โทษกับพี่น้องครับผมผิดไปแล้วครับ ปิดเปรตได้จนเต็มเต็ม ยังยังว่าปิดเลย พี่น้องเจ็บตรงไหนบอกครับลอกตรงไหนเดี๋ยวผมพาเข้าอูตำซี่ครับ แล้วรถมึงไม่ปลื้ออาน้ำเกลือรถสามวันก็วิ่งรอด อ้าไกลใบกูเลย มึงรู้ไหมว่ากูใคร คนเรากว่าบ้าน การที่ขับรถชนเปือนต้องเสิร์ฟก่อนว่าคนที่เราชน เป็นใคร มันก็ได้เสิร์ฟอย่างนั้น มันเป็นทะเบียนบ้านอยู่คนที่ชน มึงรอแต่กันเกณฑ์ตายห้องตึงก็แล้วมึง มึงรอไหมกูใครอ่ะ พี่พี่ล่องเจอได้ไม่ทราบครับนู่นนุยปัตตโน พวกพวกนายกป้อย ธรรมดาจะเบื่อได้อะกู ปักปัวกูนายกติดบ้านอะไร มึงรอไหมนายกไปกับกูนิดกันแค่ไหน นี่ตาแกโรว่ามึงจนกูป่านนี้เป็นเรื่องแล้ว มึงรอไหมนายกไปกับกูนิดกันรักกันขนาดไหน กูติดร่างสามปี นายกไปเคยไปเยี่ยมสักคนไหม ไม่มี โอ้โหเขา เห็นมาย่ออยู่ เพราะฉะนั้นอย่ารอดก็อย่ากู ไม่รอดใจ กว่าบ้าน มึงเจอได้ไหม ผมนายกวนเมืองบุญยมณีครับ อ๋อเราพี่น้องกัน เราพี่น้องปลุ ไม่ปลื้อเรานายกสองคน ยกเตด กับยกจอ
อ่ะแล้วงำเต็มเลยอย่ายกจอเลย
นายกอบจกับนายกเตด
กองเติ้นนี่นายกเทศ
เออ
ให้แกบวชกีตาร์เนี่ย
ไม่ใช่เตชนะธรรม เตชบานไว้ เพราะฉะนั้นอย่าร้อย
ก็ตรวจนะพี่น้อง
ไม่ปลื้อเราพี่น้องกัน ให้ตัวนั่งนู้นเจอไรอ่ะ ยืนมุกมันว่างจางอยู่ คนเปรตไร เจอได้ไหมล่ะ เจอได้
กูปูนเตือกทุบัน มันได้ใต้ตันแล้ว รู้จักกันนะว่ากูใกล้ปักปัวกูปลานุ
เป็นแบง